ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมนะบางทีก็น้ำแล้ง บางทีก็มีอุทกภัยหรือแผ่นดินถล่มสร้างความเสียหายต่างๆแล้วก็ ความถี่ของการเกิดก็บ่อยขึ้น แล้วก็พื้นที่ก็หลากหลาย เมื่อสองสามอาทิตย์ก็น้ำท่วมภูเก็ตนะครับดินถล่ม ก็เสียชีวิตเสียหายไปเยอะเอาจากภูเก็ตก็ขึ้นไปเชียงราย ก็เสียหายกันเยอะ จากเชียงรายนี่ก็ไปหนองคายก็คือจากภาคใต้สู่ภาคเหนือภาคเหนือสู่อีสาน ฉะนั้นผมคิดว่าสัญญาณต่างๆเนี่ย มีความถี่มากขึ้นฉะนั้น ก็จะมีความเสียหายทั้งชีวิตผู้คนแล้วก็ ความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยนับหมื่นล้านนับแสนล้าน นะครับผมคิดว่า ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราควรที่จะ มีมาตรการหรือว่ามีโครงการใหญ่ๆเหมือนกับว่าเป็นแผนแม่บท นะครับในการที่จะวางโครงสร้างพื้นฐาน ในการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม แก้ไขปัญหาน้ำแล้ง แก้ไขปัญหาอุทกภัยหรือวาตภัยต่างๆนะครับที่จะเป็นพื้นฐาน ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศและก็ลดความสูญเสีย ต้องอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตร นะครับวันนี้จุดแข็งของประเทศไทยคือเกษตร ฉะนั้นเนี่ยเกษตรก็ต้องการน้ำเกษตรก็ต้องน้ำไม่ท่วม เกษตรก็ต้องน้ำไม่แล้ง ฉะนั้นถ้าเราได้วางโครงสร้างพื้นฐานทางด้านน้ำ ให้เพียงพอไม่ท่วมไม่แล้งแล้วก็มีการกระจายน้ำเนี่ยไปถึงมือเกษตรกร มันจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันกับยกระดับ สินค้าเกษตรยกระดับมาตรฐานการทำเกษตร ยกระดับขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันนะครับเรามีโครงการต่างๆในประเทศเนี่ยที่เราได้มีการพัฒนากันถือว่าเราก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟฟ้าทางด่วน สนามบินหรือเรากำลังจะมีแลนบริดจ์แต่ผมคิดว่า จุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมทำให้มากขึ้น ก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านน้ำนะครับเพราะว่าเราต่างจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนตรงที่ว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยด้วยด้วยภาคเกษตรนะครับแล้วเราก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งอยู่บ่อยๆฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า ท่านรัฐบาลนะครับจะได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีแผนแม่บท จัดทำเป็นวาระแห่งชาติ ในการที่จะป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้งอุทกภัยต่างๆโดยการมีแผนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ว่าเราจะบริหารจัดการเรื่องน้ำยังไงจะมีการสร้างระบบระบายน้ำไปถึงมือเกษตรกรยังไงนะครับระบบขนส่งน้ำหรือว่าเขื่อนอ่างเก็บน้ำที่จะสามารถรับน้ำไว้ป้องกันปัญหาน้ำแล้ง หรือการระบายน้ำต่างๆนะครับไปตามแม่น้ำลำคลองเขื่อนต่างๆเพื่อไม่เกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ ยังไม่ได้มีการทำอย่างจริงจังนะครับผมคิดว่าถ้ารัฐบาลได้หยิบยกเรื่องนี้มาทำเนี่ย มันจะเป็นการสร้างความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาประเทศ